ครับ
ไอ้ปลายลงมาไปครับ
ไปข้างหลัง เทียบขี้อยู่ ขี่อยู่ ไอ้แก๊ปซ่อนหรอบ่ มียังกินบ่ สวัสดีครับสวัสดีครับผม เมื่อกี้มาจาก ไลฟ์สดนะครับสิงห์เรดิโอนะครับ พอดีเมื่อกี้บอกพี่ๆไว้เดี๋ยวให้พี่ๆเข้ามาก่อน โอ้สวัสดี 6,500 คนด้วยนะครับ เร็ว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  พอดีเมื่อกี้นุกบอกพี่ๆไว้ว่า นุกจะไลฟ์สดแกของมันบ่ ทีนี้ไม่ได้แล้วแต่ว่าของเยอะมากเลยพี่ๆนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่นะครับส่งของมานะครับพี่ๆครับได้อาจจะได้รับแล้วนะแต่ว่ายังไม่แกะนะครับผมนี่ ครับไม่ได้ นี่ครับอาจจะได้รับแล้วแต่ยังไม่แกะนะครับพี่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนุกก็ไปต้องมีขึ้นไปซ้อมเพลงใหม่นะครับ เอ้ยประมาณขึ้นไปซ้อมเพลงที่จะออกงานนะครับ แมน ตอนนี้หนานุกแดงไปแล้วครับพี่ๆ ไปเลี้ยวไปนี่ มานี่ดู
นี่ลงแบบนี้เลยเหรอ ไม่เจ็บเสย
โอ้เจ็บไปด้วยนะ
อะไรค่ะจะใจทองขึ้น
หนาแดงแล้วนะครับตอนนี้ เป็นผู้แพ้ครับ
ฟังยัง
คุณดาวจากพี่ๆด้วยนะครับโอ้รัวๆเลยครับ เฮ้ยเรารอปลายๆเขาเทียบคีย์เพลงอยู่นะครับ เบิ่งซิวขึ้นมาเต็มเลยโอ้ ซิวลายครับ
รอคือเก่าล่ะสาวกับกรีดคือเก่าหั่นล่ะธนดล
<laughs> ซิวลายซิวลายครับ ซิวเป็นเบาครับซิวเป็นเบา ก็นะครับตอนนี้เราเลยมาแถลงการนะครับว่าเราจะได้ซ้อมดนตรีนะทุกคนโอ้17,000 คนสุดยอดมาก เราก็อยู่กับพี่อิวแล้วก็ น้อง
สวัสดีค่ะอุ้ยแขนน้องเป็นดีแขนใด
โอ้
สวัสดีค่ะ
ไม่ทันแล้วแหละไม่ทันละ
น้องกับแฟนพี่นุ๊กและพวกน้องไปแอบตัดผมมาด้วยแหละ
อะไรโอ้ทำไมน่ารักจังเลย ทำไม
ผม
ไม่น่ารักแล้ว
น้อง เป็นหวัดนะคะแอมก็เป็นหวัดนะคะเป็น
พี่จะเป็นภูมิแพ้มันหนหวยมากเลยเนี่ย
พรุ่งนี้น้องจะไปฉีดยาพี่นุ๊ก
โอ้ยฝุ่น
พี่นุ๊กใส่ชักใคร
อาจารย์พี่แหละ
น้องยืมหน่อยนะ
ค่ะ โอ้ขอบคุณดาวทุกดวงเลยนะครับผมเรามาแถลงการนะ ว่ามันอาจจะเป็นแผนการหรือเปล่าทุกคน เป็นแผนการที่ว่า แฟนมาแล้วเราก็เป็นภูมิแพ้ให้เขาดูแล
มันแม่นบ่
เฮ้ยแต่ว่าก้อนหนานี่เด้อผมจะบอกให้ว่าก่อนผมไปเตะบอลผมบอกว่า ไปเจ็บข้อว่ะก็ยังสิเป็นไข้นี่แหละนี่สินะ แล้วผมไปเตะบอลกลับมาเนาะ ไอ้ก่อนผมไปเตะบอลผมบอกว่าเออไป ขับรถดีเด้อบอกพันสามรอบเป็นห่วงเป็นห่วง
<laughs> บัดนี้
ไปอาบน้ำเออโอเคเดี๋ยวจะออกไปเลยจังสินะ
ต่างคนต่างแยกทางกันเลย
แมน แล้วนุกก็เลยไปเตะบอลกลับมา ประมาณเข้าบ้านประมาณตีสองตีหนึ่งตีสอง ยางแบบโอ้ปวดหัวเวียนหัวมาก ก็อยากไปเบิ่งก็เลยไปยางสะดุดตาอยู่หม่องเตารีด เฮ้ย กองยามันจะใส่วะ กองมันมีกองยากับกองยาพาราไง
เออ
อยู่หั่น ปั๊บก็เลยมาว่างปั๊บเป็นรูปไปอ๋อเขาเป็นห่วงเรานี่หว่าจังสินะ
มันแม่นบ่ได้มันเขาสิเอากลับเขาลืมไว้บ่นวก
บอ ไปเขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วง นะครับก็เลยเดินไปโพสต์คลิปนั่นแหละโพสต์คลิป มันยาตัวโกงอะไรแบบนั้น
มันก็ต้อง
เข้าใจครับสู้ๆเด้อ
ต้องสู้อย่างเดียว
ก็เลยที่ อยากพาน้อง เป็ดไปหาแล้ว
คลิปน้องเป็ดไง พี่นุกได้เห็นคลิปยัง
ยัง
เป็ดพี่เขาจะเอาไปให้พี่นุกสองตัวกับพี่ปายคนละตัว ไปคอนเสิร์ตแล้วพี่เขาไม่ได้เอาให้ เป็ดก็กลับไปนอนที่ห้องเหมือนเดิม
บ่
ใช่
เฮ้ยหรือพี่ดูแล้ววะ
ดูยัง
ยังไม่ดูมั้ง
ใช่ไหมน้องพูดถูกไหม น่าจะใช่
อาจจะใช่อาจจะใช่
เป็ดกลับไปนอนอยู่
โอ้สวัสดี 23,000 คนด้วยนะครับ
บ้านเร็วค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกทุกวันรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมนุก เป็นภูมิแพ้
มันต้องมียากินบ่
นี่ยาภูมิแพ้
ได้กินได้เทื่อบ่บัดนี้
แต่ช่วงนี้นุกว่าได้กินเลยเพราะว่านุกว่าเป็น นุกว่าได้เออ
เออปิดปิดปิดก็ได้
นี่ออฟสเตทฟัสก็เป็นเหมือนกัน
พี่ก็หาย พี่ก็หายใจบ่ออก
ออฟสเตทฟัสก็เป็นภูมิแพ้เหมือนกัน
แต่ฟันหลันไหนวะออฟสเปซฟ้าบางทีออฟ
ยังบ่เป็นกัน
มันจะคันจมูกนะพี่เวลาเป็น ไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวไปดูนะ
กินยาบ่เอา ใจมันมียาอีหยังไง
ภูมิใจในแฟนแหละดูออก ว่าสบายก็อยากอ้อนอ่ะเนาะ
นี่เอาตัวนี้นั่งของพี่ ของพี่ว่ามันดีอยู่
ตอนนี้ก็ เรารอเขาอยู่นะครับเขาอัด พูดได้ว่าอัดไก่
อย่างละเม็ด
หน้าเหนื่อยมาก มันไม่ใช่หน้าเหนื่อยครับเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยมันพักมา2 วันแล้ว
เพื่อน
แต่ตอนนี้คือนุกเป็นภูมิแพ้หน้านุกก็จะเป็นจังซี่แหละเป็น
น้ำมูก
หน้าอ่อนเพลียหน่อย
ครับ
นี่นี่
อันนี้อีกบ่มา
เออ
หนามสีแดงในเวลาเป็นผู้แพ้หนาแดง
หลาย ท่านนอนอยู่ อันนี้ยังกันนั่น
ย้ายยังนี่ออก
แก้เสพเออแก้ไอนี่บ่ใส่
อันนี้วัดน้ำมูกอันนี้ยังนี่ ว่ากันนี่
มันแก้อีหยังล่ะ
อันนี้น้อย
ขอบคุณครับขึ้นนี่แหละไฮ โอ้สวัสดีพี่พลอยด้วยครับผม
ภูมิแพ้ไหมแบบไอ
อ๋อ
แบบว่าน้ำมูก
ทานยาพักผ่อนโอ้บ่ได้นอนง่ายดอกมื้อนี้ทั้งที่ซ้อมเพลง
ได้ครับ แล้วอันนี้ยังไง
อันนี้แก้เสพ
แล้วครับพี่ครับ
เอาบ่มีอาชีพมาเหรอ
ยังแก้ไอดีน้ำเนี่ยแก้วัดบ่
มีหยังกินบ่ไอ้
โอ้แม่นไอ้
หมูเด้เจ็บมาไง
บ่หมูที่ไอ้เขาซื้อมาให้มื้อนั้นบ่
ปัญญากันปัน
หมูกับเนื้อใส่
จมูกแดงหมดแล้วใช่ครับ
ปั่นยา
มัน
โอ้เปลี่ยนกันหมดไข้อีหลีเดะเนี่ยติดกัน
ไม่มียาแก้ไขวัดได้
มันคันจมูก
พี่อิวหูแล้ว
เอาบ่ไอ้
นุกนี่เป็นยากเลยเป็นหวัดนี่นุกไม่ค่อยเป็นเด้ส่วนมากจะเป็นภูมิแพ้อย่างเดียว
มันขึ้นมามันเป็นคือหวัดบ่
หนูรู้แล้ว เป็นอย่างเราเฮาคือเป็น
มันตันดังบ่
เสียเป็นอะไรคนนั้น
ไอ้อบเชยแล้วเป็นตอนแรกแล้วเราอยู่ทั้งรถตู้เฮาอยู่นำกันนั่นบ่ล่ะมันก็ต่อต่อต่อกัน
พี่ไปถือฝุ่นแหม
อ๋อ เพื่อนรู้เป็นบัตร
แชทไหลมากอู้ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ครับแชทไหลจริงๆแชทไหลจริงๆขอบคุณครับรักษาสุขภาพด้วย โอ้โห 25,000 คน ขอนแก่นฝนตกใช่ครับมันเป็นลิ่นๆจังหน่อย มีกล่องยาวิเศษอยู่ใช่มีกล่องยาวิเศษแต่ว่าตอนนี้ก็มาแล้ว
คนกับวิเศษอยู่
แต่ว่าวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณพี่จากภาคเหนือนะครับส่งยาพ่นมาให้ ซึ่งนุกไม่ได้พ่นมาหลายปีแล้วแต่ก่อนนุกจะพ่นนุกสิพ่นดูแห้งเพราะนุกเป็น ลองซื้อยาพ่นมาพ่นมึงเด้อ
พ่นแบบไหน
อาการเจ็บคอเวลาร้องเพลงมันเกี่ยวกันเด้
เออสลิงใส่น้ำเกลือ
หูตาจมูก หูตาจมูกปาก
สีดดัง
บ่เคยฉีดว่ะ
ลองดูนะแล้วข้อตัวสิบ่เจ็บเลย
อ๋อ
เวลาร้องเพลงตัวสิบ่เจ็บคอเลย
เออว่ะ
แม่น
ซื้อใส่เหรอ
แต่ว่ามัน800นี่แหละเขาใส่มาตลอดอันสีฟ้าอันนั้นเลยเพิ่นคือรู้สิในห้องงงอยู่
แน่นอนวะ
นุกก็งงอยู่ว่าพี่เอื้อยแล้วคือหูนะ800กว่าบาทอยู่ร้านขายยา ยี่ห้อมันชื่อว่าซุดกี้นะครับ
อีหลีติ
โอเค คิดบ่ออกกันสุดอย่างเดียว
เอาซื้อคนเด้สกี
ซื้อนุกดิ
พี่ปายตั้งให้เด้
ถ้าอยากรู้ว่าซุดกี้คืออะไรก็รอติดตามนะครับคอนเสิร์ตไลฟ์นะฮะ
อ่า ไล
สุกี้โอ้สุกี้ ดักกัน
เดี๋ยวน้ำอุ่นครับ
งอนๆเลย
แมน ไข่มืออื่นโอ้ยคิดอย่างมืออื่นเนาะออกงานเนาะ
เมื่อยคักอยู่เด้ เสียง สภาพ
โอ้ขอบคุณโอ้สวัสดีครับ พี่เจนจิราแสงจันทร์นะครับโอ้เป็นพี่สาวอีกหนึ่งคนนะครับ ที่ support น้องตลอดเลยนะครับ
เรื่องนอน
เอานอนพักผ่อน มาเสียหาย
อุดรก็ตกตลอดพรุ่งนี้ก็เจอกัน อุดรเจอกันนะครับอุดร ขอบคุณครับเดี๋ยวกลับไปก็จะต้องไปกินยาวิเศษ ที่นางฟ้า เขาจัดหามาให้
มีเสียงแบบใดอธิบายเนี่ยหาบางคนบ่เข้าใจ
คนที่เรารักครับสวัสดีครับ
โอ
คนที่เรารักเขามาจัดเตรียมให้
้
เว้ยหนู พี่อยู่เลยพี่เตะไหม
มันก็ย่อมพิเศษเสมอ
ขอโทษที
ดีนะเยอะขอบคุณครับ
โอ้ยหนูว่า ร้องดีครับว่า
อะไร
กำลังตัดเพลงเจ้าเลย
เพลงอย่าง
เพลงผู้ใดผู้อันขอโทษที่เจ้าเจ็บช้ำเกือบตาย
อันนั้นน่ะเน็ต
คอนเสิร์ตครั้งที่หนึ่ง
โอ้เสียงแหบก็ยังนี่
เพลง
คอนเสิร์ต
แล้วแล้วครับอาจารย์
สอง
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณดาวนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจนะครับ จากดวงดาวพี่ๆทุกคนนะครับผมที่ส่งมาให้น้องชายคนนี้
โอ้เป็นตาเศร้าอยู่ดอก เป็นตาเศร้าอยู่ดอก
เศร้าดอกเพิ่นส่งดาวมาให้หลายปะนี่
หลายปานนี้เออ เพิ่นน่ะกำลังใจ
ไป เขาไม่สบายเนี่ย มาดูแลเขาหน่อยได้ไหม เขาเจ็บคอ เดินไม่ได้แล้วเนี่ย
ใส่นี่
แขนก็เจ็บแล้วเนี่ย ลืมตาก็ไม่ขึ้นแล้ว ดูแลเขาหน่อยได้ไหม
มิดจัด
มิดจัดตามสไตล์ครับผมก็ต้องดูแลเจ้าของเองแหละ
ไปซ้อม แต่ว่าเขาพูดพื้นพี่นุกอยู่บนรถอยู่
ผู้ใด
พี่ไป
ผู้อื่นวางไหน
วันที่พี่นุกเตะบอล
วางไหน
เพราะว่าส่งกำลังใจไปให้อยู่นะ
เอาใหม่เขาปากแข็งพี่ถามเขาแล้วเมื่อกี้
พี่ น้องแหละกลับบ้านกับพี่ปายใช่ไหมแล้วก็วันนั้นอ่ะน้องไอเนี่ยถ่าย
มาแล้วไปส่งก่อน
story แล้วมีคนบอกว่าไม่ไปเชียร์นุกกับแก๊ปหรอแล้วพี่ปายบอกว่าส่งกำลังใจให้ธนดลอยู่นะผ่านส่งกำลังใจผ่านไอ้นี่แหละ
TikTok เหรอ
ผ่านเฟซผ่านโลกโซเชียลว่ะ
ไม่ ผ่านโลกโซเชียลนี่แหละ
เห็นเขาแชร์อยู่เขาแชร์หรือยังนี่แหละ
เขาก็ปากแข็งแหละ
ปากแข็งแล้วพี่แก๊ปล่ะ
แต่น้องไม่ปากแข็ง
โอ้ เรียกตัวในแก๊ปเถอะวะ
อันนี้ฝุ่งปันนี่ลูกศิษย์ธนดลเลย
เร
น้องเรียนมาจากพี่นุก
ศิษย์
ามันสายเดียวกันเนาะ เอ้านุกก็เอิ้นไปมาดูแลนุกเดี๋ยวนุกบ่สบายไอ้
อ้ำหากันแล้ววันนี้
ไปขา มาดูแลเขาหน่อยค่ะ เอิ้นหาผู้สาวอะไร
ได้ยินเสียงดี
คนว่าสบายคนว่าสบาย ไม่สบายเลย <coughs> โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว มิดจัดเหมือนเดิมครับดูแลตัวเอง
ต้องดูแลเจ้าของแล้วล่ะนุก
ดูแลตัวเองเหมือนเดิมแหละ เจ็บคอแบบไหนน้องก็เดินมาได้มานะ มันเป็นหลายโรคครับถ้าเกิดปลายอยู่ใกล้นุกจะเป็น
มันลงขาบ่
ถ้าปลายอยู่ใกล้นุกจะเป็นหลายโรคทันทีเลย นะครับ ขอบคุณดวงดาวทุกดวงที่ส่งมา เป็นกำลังใจให้นะครับคนบ่สบายนะครับ
คือห่วงใยแม่หลายแท้ห่วงใยเนาะ
โอ้ขอบคุณครับ เฮ้ยขอบคุณพี่ศินีครับผมโอ้ใน TikTok พี่เราก็ส่งให้ support น้องตลอดนะครับ หายไวนะครับขอบคุณครับ
ซิงเกมโชว์ก่อยวันนี้
ไว้ครับวันนี้มียาพ่นแล้วก็ยาแก้ภูมิแพ้ก็หายแล้ว นุกเป็นคนเป็นบ่โดน พอนุกไม่ได้เป็นหวัด ไม่ได้เป็นหวัดอันนี้รู้เลยว่าเป็น
อันนี้มาพร้อมอากาศแบบนี้ดิแม่นบ่อากาศแบบนี้แม่นบ่
รู้เลยอันนี้รู้เลยว่าเป็นอาการของ ไม่มีน้ำมูกนะดูดิ ไม่มีน้ำมูก แต่มันคันจมูกเพราะว่าเป็นภูมิแพ้ จมูกสีแดงไปแล้ว
แต่มัน
1669ด่วนค่ะสวัสดีน้องไอด้วยนะครับ
บ่ต้องไปแล้วไปดูได้ไปดูได้
ไม่ใช่ใช่พี่อิวบอกว่าโอ้พี่อิวพูดดีมาก โอ้ไปไปไปเขาหายใจไม่ออก
ไปพอมากับมาเติม
ไอ้เติ้งเห็นไปป่ะครับ
ยกออกแล้ว
ไป
รับแขกรับแขก
รับแขกยังครับ
อันก็ครับมาหาก่อน
กูจะว่าหรอมีผู้เบาติผู้เบาเจ้าของบ่สบายนี่ไปหาผู้เบาคนอื่นติ
มียิงอยู่มาหา
ว้า
เอาหนักแห้งหนักเลยวันนี้
หนักเลย
ผู้สาวเลยมาหาเรา
เดี๋ยวเราต้องถามไอ้เติ้งก่อน ไอ้เติ้งครับว่างันไปอิหยังไปอัดไก่อิหยังครับ
ครับผม อันไก่เพลงใหม่
ไปเทียบไก่บ่
เสียงขี้ครับให้แม่ไปกับเพลงใหม่ครับผม
ซ้อมกับไอ้แล้วก่อน ซ้อม อัดไก่เป็นไงครับเป็นเพลงสไตล์เลย
เป็นเพลงน่ารักน่ารักตามสไตล์ไปครับผม
อ๋อน่ารักน่ารักเนาะเล่นถึงเวทีกับผู้เบาเขาแล้วเนาะ
แม่ครับ
ผู้ใดผู้บ่าวเขา
ขอบคุณครับ ผมนี่แหละ
ก็จะเจ๊กับผมความเลย
เอ้ยก็ต้องเตะมุกไข่เนี่ย
ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ใช่ใช่พี่แต่ก่อนนุกล้างจมูกก่อนนอนนะ แม่
ไอ้นกกุญแจรถให้ผมนะ
พอตอนนั้นอยู่กับแม่ อย่างโอเค
เดี๋ยวอยู่ฟัง
สอบเพลงไปเลย
ซ้อมเพลงอย่าง ผมถ่ายรายการ ฝากรายการด้วยนะครับผมไม่ให้ได้ยินแต่เสียงพอให้ทายว่าเป็นใคร
ออฟสเตทไฟโอถูกต้องครับ
โอ้โหฝากรายการด้วยนะครับผมสิงห์ส่องผี EP ไม่รู้นะครับ แต่โอมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ รับเชิญ
รับเซิน
โอ้รับเซิร์นลูกว่าต้อง
แขกรับเซิน
นะครับแขกรับเชิญ
โอ้
อยากอายเพิ่น
รับเชิญ
ขั้นจมูก
ว่าคือดอก
นี่แหละ
ปวดหัวบ่มันปวดหัวบ่ลูก
บ่ปวดหัวครับนุกขั้นจมูกอย่างเดียว
ผอมลงหรือเปล่าวะ
อย่างเดียวเลยบ่มีปวดหัวหยัง
ผอมลงแล้วเนี่ย ใช่ไหม
หายใจ
น้ำหนักลงเท่าไหร่
ออกบ่
มันสิจาม
หายใจออกบ่
5 โล
หายใจออกธรรมดาครับแต่ว่ามันสิจามอย่างเดียวมันคันจมูกซื่อๆ
รายงาน
โอ้
ภูมิแพ้เป็นจังซี่แหละ
ทำไมพี่ไม่ลงเลยวะมีแต่ขึ้นกับขึ้น
นี่แหละคือทุกคนครับ
พักผ่อนไม่เป็นเวลาไงแล้วทีนี้มัน นอนตี 4 ใช่ไหม
ถ้าคนอย่างนุกเนี่ย
ตื่น9 โมงจะตื่น9 โมง
จะเสริมจมูกเนี่ยไม่ได้เลย
ตื่นมาก็
เฮ้ยอย่าไปทำแบบจมูกพี่นุ๊กโคตร
ห่างแท้เลย
ไม่เพราะว่าถ้าแค่คนเสริมจมูกนี่มันจะจับตรงนี้แห้งไม่ได้หรอ
สวยเลย ใช่
แต่อันนี้พี่อะมันไม่ได้ไหมมันเป็นภูมิแพ้ไหม
แมน อย่าไปทำจมูกพี่นุ๊กกับสวยโคตรสวยเลยเหมือนทำเลย
เสื้อแขนยาวมันมีอย่างป้า
น้อยอยากจะได้
ไอ้เอง
อยู่เสียกันยาวนะสูคนไปทายงาน
งูจะเก็บ
จะโอ้อยู่บ้านผมเลยไอ้เอ้ย
แม่อ่อน
เบียร์หายมึงบ่รู้จักเตรียมตัว
อันนี้แม่ออนนะครับแม่ออนคนสวยโอ้หุ่นดีมากเลย
เตรียมตัวเลย
เอาแม่ไม่อ่อน
เราเปลี่ยนเลยว่ะ
คนถ่ายคือบักแนท
ถ่ายงานอ่ะเขานัดอยู่ทำไมหนูเป็นคนอย่างนี้ล่ะลูก เนาะลูก
ผมตอบแชทอยู่ผมไม่ใช่เป็นคนถ่าย
อะไรคืองานคืองานลูกวันศุกร์
แนท เป็นคนถ่ายแต่แนทไม่มาแนททำเรื่องงานไม่ถ่าย
มันไม่มี
เหลี่ยมตาวะ
อย่างที่เป๋ง
โอ้พี่ออนหุ่นดีขึ้นมากเลยนะเนี่ย
นี่ไง
ใช่เออใส่ไปเลย
นี่ไง
ดูสิ
ใครไม่รู้
พี่ออนไม่มีคลิป
เออเก็บไปนี่
เออจิมบอลด้วยแกมึงเซ็นเซอร์อยู่นะ
ทุกคนลองโฟกัสไปที่ขี้โพแม่ออนครับไม่มีขี้โพเลยนะ
แม่เดี๋ยวอ่อนผอมลง
<laughs>
กันเขียวบอกแล้วเนี่ยนุ๊ก
พี่ออนนุกหายใจไม่ออก
ไม่มีที่จอดรถไปอุดรน่ะ
เดี๋ยว พี่ออนครับ
รีบกลับหิวข้าว
พี่ออนฟังนุกหน่อยพี่ออน
ข้าวอ่ะ ไปไม่พอ
นุกหายใจไม่ออกตอนนี้นุกไม่สบายมากนุกต้องการให้ไปมาดูแล
เดี๋ยวลูกเรียกไปเดี๋ยวหนูชี้มูกให้
มันไม่มีขี้มูกมันเป็นภูมิแพ้ไหมไม่มีขี้มูกนะ
ลูกเขายาภูมิแพ้มาให้อยู่เอาไหม
นั่นแหละเขาเอายาพ่นมาให้นุกอยู่
พี่ออนหนูขอหน่อย
ไม่อยากพูดของ
พี่ออนหนูขอหน่อยนะคะยาภูมิแพ้
อยู่เนี่ยนั้น
นุกไม่ไหวแล้วเนี่ยนุกต้องการไปมาดูแลนุก
มึงอย่ามาส่องไฟหากู เอามึงไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดใช่ไหม
เอากูว่าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนมั้งหัน
บอประสบทีมหรอตอนนี้นุกรู้สึกว่านุกเดินไม่ได้แล้วนุกไม่สบายนุกเป็นหวัดเอ้ยไม่ใช่เป็นภูมิแพ้แล้วนุกก็เจ็บแขนหมดแล้ว
อะไร ใครเรียกฉันวะ
ใครอื่นมา
อ๋อได้ไงเออ ได้พรุ่งนี้เดี๋ยวเจ๊นั้นให้ตากล้อง น้อยหนู เอาเสื้อมาถ่าย
เสื้อไม่มี
เอาเสื้อไปเอาของตัวเองมาตัวหนึ่งมาถ่าย
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนครับ
สองตัวสิ
แล้วคุณนะทำไมไม่ใส่เสื้อตัวเองขึ้นคอนเสิร์ตบ้าง
ดังกว่าเขา
ตอนนี้เสื้อ
เสื้อที่ฉันให้คุณไปคุณอยู่ไหนอ้าวฉันจะถามฉันรู้อยู่ว่ามันอยู่ไหนอ้าวบอกฉันว่าคุณลืมไว้ไหน
ลืมไว้ไหน
ฉันเดี๋ยวนี้
ลืมไว้ไหน
คุณเอาไป
สองตัวนะได้จ่ายตังค์ไหมเนี่ย
ไม่ไปเอาเลยของ
เอ้ยเอามาพี่ด้วยสองตัวนะ
เอา ของคุณน่ะวางอยู่หน้าบ้านเลยแล้วก็เปื้อนน้ำดอกไม้อะไรไม่รู้มันเหม็นฉันได้เอาไปซักอ่ะ
เอาเหรอ อยู่ตรงไหนอะพี่ออน
ตอนนี้ฉันเอามาใส่แล้วเรียบร้อย
เอาเหรอ
เบื่อมากเลย
ต้องให้ใหม่แล้วแหละ
โอ๊ย
<laughs> แม่ออนสวยขึ้นทุกวันแล้วจริงๆครับหุ่นก็ดีขึ้นมากเลย
อย่ามาบอกมาบอกมาบอกมีอะไรค่ะ
อยากได้หยังเนาะนี่นุกอยากได้
ล้างจมูกใช่แต่ก่อนนุกล้างจมูกตลอด
บอกคุณเนี่ยบอกคุณเนี่ย ใครไม่รู้นะคะสั่งเสื้อนุก ใครไม่รู้สั่งเสื้อนุกออเดอร์มันตีกลับ มีเสื้อนุกอยู่ในนั้นประมาณ6ตัว7ตัวนี่แหละทักมากลับมาเพจหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวจะโพสต์อยู่ในเพจอยู่ มันออเดอร์มันใหญ่ไง แล้วก็เสื้อนุกหนาไม่ต้อง ได้ทุกคนนะคนไหนที่ว่าคิดว่านานเกิน10 วันนะให้ทักกลับมาหาเพจเลยว่ามันนานเพราะว่าตอนนี้รอน้องเซ็นแล้วก็ เสื้อนะเขา ผลิตดีดีมากผลิตแบบว่าทัน
ใช่ เอาเจ๊ป๊อบ เจ๊ป๊อบ
เขาผลิตไม่ทันนะคะทุกคนคือ
ผู้แพ้ขึ้นก่อนเลยเจ๊ป๊อบ
เพิ่นผลิต
ผู้แพ้
มาได้แค่มือละ100 ตัว แต่ว่าออเดอร์เรามันเยอะกว่านั้นไง
ขอมีแนวฉีดพ่นอยู่เพิ่นซื้อมาให้ก่อนไหม
ก็บอกแจ้งทุกคนไว้นะเดี๋ยวจะโพสหน้าเพจอยู่
มีบ่ ผมขอได้เลย
แต่ถ้าคนไหนที่แบบว่ารอไม่ไหวหรือว่าคิดว่ามันนานเกินอย่างนี้ก็ทักมาเอาตังคืนได้แบบว่ารอไม่ไหวหรืออยากแบบ
เก็บมันย้อนบักหน่อยนะครับว่า
อยากเอาเงินไปใส่ก้อนนี่สิกะทักมาเอาเราค่อยสั่งกันไม่ก็ได้ เพราะว่ามันนานจริงๆเพจนะยอมรับเลยเพราะว่าเขา
คนสั่งเยอะ
คนสั่งเยอะมากแล้วก็ปัญหาก็คือว่าแชทบางคนมันไม่เด้ง ปัญหาที่เราเจอตอนนี้นะเนี่ย
อืม
คือแชทมันไม่เด้งคือทักทิ้งไว้เลยแล้วก็ไม่ต้องทักซ้ำนะทักทิ้งไว้งั้นแหละถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าให้โอน จังสี่แล้วแอดมินนะแอดมินปากอ่ะ ก็ไปถ่ายงานสิงซองผีไปไอ้สันปะนี่
เออ โอ้ยแอดมินเห็นไรเนี่ยทำไมแอดมินเนี่ย
แอดมินเฮ็ดหลายอย่าง หมวกขายยังคะยังนะคะทุกคน
อ๋อหมวกเหรอ
หมวกก็ยังไม่ขายเดี๋ยวพี่สิงห์คือถ้าขายพี่สิงห์จะว่า
ขอบคุณครับไอ้ขอบคุณครับนี่ละไอ้เจ้ากินอันนี้แบบนี้ตลอดบ่
แม่นเขากินตัวนี้แหละที่มัน
ผมกินแบบนี้คือกันเศร้าเลยนี่
ก็กินเข้าไปหันไปทั้งกองจนฉันเบาเศร้าเบาเลยอย่ากินแบบนั้นมันประแมน
ผม
เอาอย่างไรนะ
กินไปทั่ว
ขอหน่อยมีอีกไหมโอ้ยไม่ใช่
ว่าจะให้น้องแกะของนะคะวันนี้ทุกคน
ไม่ได้
แต่ว่า
ที่แรกว่าจะแกะของ
ก็ไม่ได้ก็ขอโทษขออภัยแทนด้วยนะคะอาจจะเป็นวัน
พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าก็ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะว่าเราไปงาน
พรุ่งนี้เช้าก็ไม่ได้หรอก
แต่ว่า
เป็น
ปกตินุกตื่นตี 4ตื่นขึ้นมา
โอ้ย ตื่นตี 4อะไรฉันไปปลุกคุณทุกวัน4 โมงเช้าอ่ะ
ตื่นขึ้นมาเหี่ยวบ่ลูก
คุณตื่นขึ้นมาใส่เกงอะไรก็ไม่รู้มาตัวเดียวน่ะ
บ็อกเซอร์
แปรงฟันก็ไม่แปรงมายืนคุยกับฉันน่ะนะกูก็ต้องคุยกับมันเอา
นี่แหละคนเป็นแม่เนาะต้องยอมทุกอย่าง
ต้องรับให้ได้ทุกสภาพอ่ะแล้วก็เสื้ออะไรของมันก็ไม่รู้กอง
พี่ออนยังดีที่ใส่กางเกงมา
มันบอกใช่ว่ามันเก็บบ้านใช่ไหมออมแอม มันเก็บแต่ในห้องที่มันนั่งนั่นแหละข้างหน้าก็คือเกาเต้มาญาอยู่
ไม่โอ้บ่ไหวบ่ไหวก็บอกออกผมว่าแม่งบ่ไหวครับ
ตัวฉันแห้ง
เดี๋ยวข้างนอกก็ทยอยทยอย
ลึกลับเขาเป็นคนลึกลับนุกเกอร์เขาเป็นคนลึกลับ สนมสมบูรณ์
อย่า
บักเลยบอบักเจ้าเลยบอ
มักเลย
หลังจากตอนใด
ลิขสิทธิ์แตด
แต่เอาคือไปสบายสันแตกพนะ
เลยก็แตดแตดแตด
ตืดตืดก็ได้
เออลิขสิทธิ์ตืดตืด
อย่าไปว่าแตกแตกจังสันเอา
ดีนะไม่ใช่ TikTok เดี๋ยวมันแบนแล้วพี่นุ๊ก
เคยพิมพ์อยู่ดิแตดแตดนกอย่าไปพิมพ์อย่างนั้นมาสัน ก็เลยไปเปลี่ยน
แต่
กระเป๋ามาเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวรอดูทางเพจแจ้งนะครับ
ตอนนี้มีแต่เสื้อกับแก้วนะคะ
ครับ
ขนาดเสื้อยังไม่ทันเลยตอนนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม คนสั่งเยอะมากแล้วก็ใครๆก็อยากใส่ไปงานคอนเสิร์ต
ใช่
อยากใส่ไปดูน้องเนาะ
ไม่ประจำเดือนเจ็บท้องเจ็บท้องเลย
แต่ว่าปัญหาตอนนี้คือว่าคนเขาผลิตไม่ทันไง
ยูบอกแล้วยูจะตั้งโรงงานเอง
แกน่ะ ผลิตแบบว่าแกไม่ได้ใช้แสง แกไม่มีโรงงานใหญ่ใช่ไหมแกทำอยู่แบบเป็นอาคารพาณิชย์นะแล้วมันนี่คือเราต้องล่อให้แหงอีหลีคือแบบว่า รอแสงรอฝนไม่ตกรออะไรอย่างนี้แหม
ครับ โอ้ขอบคุณพี่ซีนีอีกแล้วครับ1,000 ดวงขอบคุณครับพี่ ซีนีนี่ดูแลน้องตลอดเลย แล้วก็นี่ครับยาตัวนี้นุกจะกินมาโดยตลอดควบคู่กับการพ่นยาไปด้วยเนี่ยครับนี่ครับนี่ครับ
ไม่มีน้องคนนึงเอายามาให้เป็นยาแบบแรง
ก็บอกเนี่ย
บอก
เป็นแพ้อยู่ในนั้นยาอะไรฉันไม่รู้จักเขาเป็นคนขาย
บนนอกบอตื่นเลย
พี่เมย์เอามาเหรอ
ยาเป็นเซลล์ยา
อ๋อพี่เมย์
ใครเป็นผู้แพ้ใครกินยาตัวนี้ เหมือนนุก
เมื่อวานนี้สุขี่รถไปหมาไล่ไหม
ไล่ผมออฟทีมนุกเนาะ
แต่
สกูตเตอร์
รถแกมันช้า
ซ่าก็มูเลย
ผมไม่กล้าคิดกลับเลย
เอาขี่เขาไปได้เคยตัดจักตัว เขาไปดีไม่ได้หนังแหม
คิดว่าคิดแต่แกเลยมาเลยเลยว่าวันนี้มันพิษเลยโค้งใส่แล้วผมไม่ได้คิดแต่แจ็คเลย
เขาไปรีมาเลยขี่แต่จักมา
ไม่ต้องวัน
ขี่ออกมาไหม
อาเบน
ขอบคุณ500กว่าดวงด้วยนะครับผมจาก
ไล่ผมจับความเร็ว
โอ้มาแล้วมาแล้ว พี่เจนนี่จิลา
ที่รักเขาเร็วที่รัก
พี่เจนนี่จิลานะครับ โอ้ยไปเขาปวดหัว
ไอ้นุ๊กมันบอกว่ามันเป็นหวัดฉันเลยว่าให้แกดูดขี้มูกให้มัน
มันไม่ใช่ขี้มูกมันเป็นภูมิแพ้
ชอบเมื่อกี้มากเลยเอาใหม่ดินุ๊กหันกล้องมาแล้วพูดว่า เอาใหม่ เอาใหม่นะ
อ่ะ
5 4 3 2 action บายไอ้นุ๊กบอกว่าให้แกดูดขี้มูกให้มันอ๋อฉันเนี่ยบอกว่าให้แกดูดขี้มูกให้มัน เหมือนลูกวัดตอนนั้นเลยไหม
ไป
เหลือแต่ข้อพี่ปายอ่ะ
ไป
คอนเสิร์ตหนึ่งเรือก็จะเหลือแต่กระดูก
ไปจอย
ไป เขาไม่สบาย
เล่นซีรีส์ไอ้เต้ไหม
อ๋อ
รีเบิ้งแต่เจ้าของเล่นนะแม่ คนอื่นเบิ้งบอลี่มา เอาไปทำไมมึงดูแต่ตัวเองวะ เอาแม่มานะ
แม่แล้วเราสงสารมันเลยเต้ให้ทำหวานออกแค่นั้นเราก็เลยรู้ได้แค่นั้น
รีเบิ้งแต่เจ้าของ
แม่ออนบอกไปดูแลนุกหน่อยนุกไม่สบายเนี่ยนุกต้องกินยาไหมเนี่ย
ให้ไปดูแลตัวเองก่อนไหมลูกดูสิ
ไป หนูไปอันนั้นมาเขาไม่มียาฉีดอันนั้นหรอ ยาฉีดพ่นทุเรียนแหมเอามาฉีดให้นุกสิ
อ๋อ
หายนั่นน่ะนุก
หายไปเลย
ฉีดพ่นทุเรียนอ่ะ มีนะลูกน่ะ
อะไรนะ
ฉีดยาฉีดพ่นทุเรียนไง
คืออะไร
ยาเข้าไปดอนไหมใช่ไหม
เอา
ทุเรียนยังตายอ่ะ
ไปใส่
เดี๋ยวผมไปฟังเสียงเพลงคอนเสิร์ตผมก่อน
แล้วเมื่อ เอาอยากฟังด้วยไหม
ขนาดแกจำไม่ได้เลยเหรอ
แต่ก็
เพราะพี่แอม
ลาคลิปก่อนลาคลิปก่อน
ของพี่แอมอ่ะเพลงอยากดูฝากชีวิตไว้
ลาคลิปก่อน
ก็ขอโทษทุกคนนะครับที่ไม่ได้แกะของเดี๋ยวจะมาไล่แกะของนะครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
จัง
แล้วบอกแฟนคลับเขาเป็นห่วงผมเนี่ยคุณจะดูแลผมไหมคืนนี้
ฮะ เดี๋ยวผมส่งน้องออฟไปดูแลนะครับทุกคนครับ
เขาอะเซ็นเซอร์เสร็จแล้วนะเหลือแต่คุณมานอนอยู่นี่แหละ
ครับ
คุณก็
คุณจะทำยังไงคุณจะทำยังไง
เอาอีกแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปเซ็นเดี๋ยวไปเซ็นเดี๋ยวไปฟังนี่ก่อนโอเคครับพี่ๆครับขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋
บ๊ายบายครับสวัสดีนะครับพี่ทุกคน
ยวคืนนี้นุกอาจจะได้ไปนอนให้ปายดูแลอยู่ในห้องปายนะ
ไปก่อนนะครับ
<laughs> ไปนะครับ โอ้ทำไมสวยมากเลย เดี๋ยวผมหย่องเบี้ยในห่างเลยนะ
ไม่ใช่หรอกมันเลิกไลฟ์แล้วเนี่ย
สวยมากเลย ไม่ยังไม่เลิกยังไม่เลิก28,000
อ๋อเหรอ ออมแอมนะคะ เอ้า
เอ้า
เปิดไปใส่
สกัดดาวรุ่ง
ออมแอมนะคะ
ห้องไหนล่ะ ห้องไหนล่ะห้องตัดต่อเขาอยู่ใส่ล่ะ
ลูกแม่ออนค่ะ
ห้องใด ห้องตัดต่อห้องไหนก่อนไม่ว่า
ห้องตัด เอาไม่ไปเซ็นเซอร์เหรอ ลงมาเซ็นเซอร์นะ
เดี๋ยวลงมา
มันยังยีกอะไรอะไร
เอาไป
เยี่ยเขาคือบ้านคือเมียเขา
เป็นไงครับผมอันนี้คือกันใหม่เหรอ
ผมไม่ขี่นะผมเรือ
สวยเหรอ
ไอ้จังเรียนว่าด้วย
เอาฝากก่อนฝากก่อน
หมาสิว่าอะไรผม
ไม่ คือมันหลุด
อยากได้
เอามันออกจากนั้นบอก
บอออกจากนี้ออกจากนี้บอขาดบอขาด แกเปอร์ เดี๋ยวดูวางไหนวางไหนนี่ โอ้โธ่เดี๋ยวดู โธ่ โธ่โธ่โธ่
ขี่ขับรถเนี่ย
จะว่าเลยเว้ย ไปแล้วผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวผมมานะบ๊ายบาย